ข้อคิดบำรุงใจ เป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับ และประโยคโดนใจต่างๆ จากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆ ย่อยง่าย กลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจ ที่จะช่วยให้เราพบความสุขเล็กๆ บนชีวิตที่มีความหมาย จากหนังสือ The Power of Meaning หรืออะไรทำให้ชีวิตมีความหมาย โดย เอมิลี เอสฟาฮานี สมิธ ชีวิตที่มีความหมายไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือซับซ้อน แต่มันคือการเลือกที่จะสร้างความผูกพันที่มีคุณภาพกับคนรอบข้าง ค้นหาจุดมุ่งหมายที่ได้ใช้ความสามารถของเราเพื่อคนอื่น มองไปให้ไกลกว่าตัวเอง แล้วรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และเลือกเล่าเรื่องราวชีวิตของเราในมุมมองที่สร้างสรรค์และเติบโต ต่อไปนี้คือข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ ยิ่งวิ่งตามหาความสุข ความสุขอาจจะวิ่งหนีไป การพยายามบังคับตัวเองให้มีความสุขตลอดเวลา อาจจะทำให้เราเครียดกว่าเดิม ลองปล่อยวางดูบ้าง แล้วความสุขจริงๆ อาจจะเกิดขึ้นมาเอง ตอนที่เราเลิกไล่ตามมัน ความหมายของชีวิตคือการก้าวข้ามตัวเองไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ แนะนำให้เราเลิกมองแต่ตัวเองแล้วหันไปทำสิ่งดีๆ เพื่อคนรอบข้างหรือสังคมดูบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ การได้ทำประโยชน์ให้คนอื่น จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายขึ้นมาได้ ความสุขเหมือนพลุไฟ แต่ความหมายเหมือนดาวเหนือ ความสุขอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกดีใจ สนุก หรือสบายใจที่มันเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวแล้วก็หายไป แต่ความหมายจะเป็นเหมือนสิ่งที่คอยนำทางชีวิตเรา ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าและมั่นคงจากภายใน คนที่รู้ว่าความหมายในชีวิตของพวกเขาคืออะไร จะสามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุหรือสถานการณ์ภายนอก ความสุขจากการให้อิ่มใจนานกว่าการรับ ผู้คนที่ไล่ตามหาความสุขมักมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ พวกเขาแสวงหาความสุขที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากนัก แต่ความสุขที่ได้มาด้วยวิธีการนี้มักจะเป็นความสุขระยะสั้น และไม่ได้ทิ้งความหมายอะไรไว้ในชีวิต ในทางตรงกันข้าม การเป็นผู้ให้เมื่อเราลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่าง เราจะเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นมากกว่า การให้ด้วยใจจริงโดยไม่หวังผลตอบแทน จึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการรับ ไม่ใช่การขาดความสุข แต่คือการขาดความหมาย หลายครั้งที่คนเรารู้สึกสิ้นหวังหรือว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะขาดความสุข แต่เป็นเพราะขาดความหมายในชีวิต หนังสือชี้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่น่ากังวลในสังคมสมัยใหม่ แม้แต่ในประเทศที่เจริญแล้ว และมีความเป็นอยู่ที่ดี ผู้คนกลับมีอัตราการเป็นโรคซึมเศร้า และรู้สึกสิ้นหวัง ผู้เขียนกล่าวว่า ต้นตอของปัญหานี้ไม่ได้มาจากการขาดความสุข แต่มาจากการขาดความหมายในชีวิต ผู้คนไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร หรือกำลังใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร ความรู้สึกว่างเปล่าและสิ้นหวังนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอาชีพอะไร หรืออยู่ในช่วงวัยใดก็ตาม หาคนของเราให้เจอ คนที่เข้าใจและเห็นค่าเราจริงๆ ชีวิตจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของใครสักคน หรือสังคมที่เราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนสนิท หรือกลุ่มคนที่มีความเชื่อเหมือนกัน มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องการการยอมรับและความสัมพันธ์ที่ทำให้ตนเองรู้สึกมีคุณค่า แต่ความสัมพันธ์ในที่นี้ไม่ใช่แค่การรู้จักหรือทักทายกันแบบผิวเผิน แต่ต้องเป็นความสัมพันธ์คุณภาพสูง ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ที่เราสามารถเชื่อมโยงกับอีกฝ่ายได้อย่างลึกซึ้ง เกิดความเห็นอกเห็นใจ และทำให้ต่างฝ่ายต่างมองเห็นคุณค่าของกันและกัน จนรู้สึกว่าตัวเรามีความสำคัญต่ออีกฝ่ายหนึ่ง แค่ทำเป็นมองไม่เห็นก็ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้ หนังสือได้ยกตัวอย่างงานวิจัยที่สัมภาษณ์พนักงานทำความสะอาดในโรงพยาบาล พวกเขาเผยว่าช่วงเวลาที่รู้สึกต่ำต้อยและไร้ค่าที่สุด คือตอนที่ถูกแพทย์หรือพยาบาลเมินเฉย ทำเหมือนพวกเขาไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น การกระทำเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัว เช่นการแกล้งทำเป็นไม่เห็นคนรู้จัก หรือการก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์ ขณะที่อีกคนกำลังพูดเรื่องสำคัญ ล้วนเป็นการส่งสารว่าเรานั้นไม่ได้ใส่ใจหรือไม่เห็นคุณค่าของเขา ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นบ่อยครั้ง อาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไร้ตัวตนและไร้ความหมายได้ แค่ยิ้มให้ใครสักคนก็สร้างวันที่ดีให้เขาได้แล้ว รอยยิ้มคือพลังแห่งความเมตตาในชีวิตประจำวัน เราทุกคนสามารถทำให้ผู้อื่นรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองได้ ผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆและรอยยิ้ม เช่นการพูดจาดีๆกับพนักงานเสิร์ฟ แม้เขาจะเสิร์ฟอาหารผิด การยิ้มแย้มกับพนักงานปั๊ม การรับโทรศัพท์ของแม่ หรือการรับฟังความคิดเห็นของลูกน้อง โดยไม่มีอคติ การกระทำเหล่านี้คือการเริ่มต้นเรียนรู้ที่จะส่งต่อความรักและความจริงใจออกไปสู่คนรอบข้างของเรา เอาสิ่งที่เราเก่งไปช่วยเหลือคนอื่น ก็คือชีวิตที่มีความหมายเช่นกัน ลองถามตัวเองว่าเรามีความสามารถหรือพรสวรรค์อะไร แล้วเราจะเอาสิ่งนั้นไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไร เพราะจุดมุ่งหมายในชีวิตไม่ใช่แค่การทำเพื่อตัวเอง แต่คือการใช้ความสามารถของเราสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น การที่เราจะหาความหมายในชีวิตของเราได้ เราต้องรู้จักตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะค้นพบจุดมุ่งหมายที่แท้จริง เราจำเป็นต้องเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งเสียก่อน เราไม่สามารถลอกเลียนแบบจุดมุ่งหมายของใครได้ เพราะแต่ละคนก็มีจุดแข็ง จุดอ่อน ความชอบ และประสบการณ์ที่แตกต่างกัน หนังสือระบุว่าการที่คนคนหนึ่งรู้จักตัวเองนั้นเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ที่สามารถบอกได้ว่าคนคนนั้นมีชีวิตที่มีความหมายหรือไม่ การรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองจึงเปรียบเสมือนก้าวแรกของการเดินทาง และเป็นเข็มทิศที่จะนำทางให้เรานั้นไปสู่เป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวตนของเราอย่างแท้จริง พรสวรรค์คือของขวัญที่ไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเอง แต่มีไว้เพื่อแบ่งปัน หนังสือได้นำเสนอแนวคิดที่ทรงพลังเกี่ยวกับพรสวรรค์ว่า การที่คนคนหนึ่งมีพรสวรรค์ พรสวรรค์นั้นไม่ได้แค่มีไว้เพื่อรับใช้ตัวเจ้าของเท่านั้น แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของพรสวรรค์ คือการที่คนเราจะนำมันไปใช้เพื่อสร้างคุณค่า และทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นได้อย่างไร มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องมองให้ออกว่า เราจะใช้ความสามารถหรือพรสวรรค์ที่เรามีเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับโลกรอบตัวของเราแบบไหนได้บ้าง ลองลืมเรื่องของตัวเองแล้วมองไปรอบๆตัวดูบ้าง การข้ามพ้นตัวตนคือสภาวะที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก เมื่อความรู้สึกที่ยึดมั่นในอัตตาได้เลือนหายไปชั่วขณะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือประสบการณ์ของนีลอาร์มสตรอง ตอนที่เขามองกลับมาอย่างโลกจากดวงจันทร์ เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นเล็กมาก อัตตาของเขาได้หายไป แล้วรู้สึกเชื่อมโยงกับจักรวาลอันไพศาล สภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน เช่น อาจจะเป็นในขณะชมงานศิลปะที่งดงาม ขณะอยู่ในวัดในโบสถ์ ขณะที่เขียนหนังสือ หรือขณะที่ดื่มด่ำกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ พอรู้ว่าตัวเรานิดเดียว เราจะใจดีกับคนอื่นมากขึ้น งานวิจัยพบว่าคนที่เกิดความรู้สึกยำเกรงในธรรมชาติ จะรู้สึกถึงความสำคัญของตัวเองน้อยลง ทำให้พวกเขามีใจที่เมตตามากขึ้น พวกเขาจะเลิกทะนงตัวว่าดีกว่าหรือยิ่งใหญ่กว่าใคร และเลิกทำตัวเป็นศูนย์กลางของโลก สภาวะนี้จะช่วยให้เราก้าวออกจากมุมมองของตัวเอง และหันไปเชื่อมโยง หรือให้ความสำคัญกับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วทุกสิ่งที่เราเคยแบกไว้ ก็ต้องปล่อยวางมันลง ผู้เขียนชี้ว่า แม้เราอาจจะไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ข้ามพ้นตัวตนบ่อยนักในชีวิต แต่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกคนต้องได้พบเจอกับความตายของอัตตาอย่างแน่นอน นั่นก็คือตอนที่เราใกล้จะตายในวาระสุดท้ายของชีวิต ส่วนใหญ่แล้วความรู้สึกที่เคยคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหนือกว่าใคร หรือการเห็นแก่ตัวจะไม่มีอีกต่อไป มันคือบทเรียนสุดท้ายที่สอนเราว่า ความสุขและความหมายในชีวิตที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการจมอยู่กับเรื่องของตัวเอง ชีวิตของเราก็เหมือนหนังสือ เราเลือกได้ว่าจะเขียนบทต่อไปได้ยังไง เราคือคนเขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ต่อให้เรื่องราวที่ผ่านมาจะไม่ดีเท่าไหร่ เราก็สามารถเลือกที่จะเปลี่ยนมุมมองและเขียนบทต่อไปให้ดีขึ้นได้เสมอ จงเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นบทเรียนที่มีคุณค่า นักจิตวิทยาเรียกกระบวนการการเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องราวแย่ๆในชีวิตว่า เรื่องเล่าฟื้นฟูจิตใจ มันคือการเปลี่ยนเรื่องราวที่เลวร้ายให้กลายเป็นเรื่องราวที่ดีที่เต็มไปด้วยการเติบโตและการเรียนรู้ ผู้เขียนพบว่าคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มักจะสามารถเล่าเรื่องราวในชีวิตของตนเองที่สะท้อนถึงการฟื้นฟูจิตใจ การเติบโตและความรัก แม้จะต้องผ่านเหตุการณ์ที่เจ็บปวดมาก็ตาม ก่อนที่จะเปลี่ยนเรื่องร้ายๆในชีวิตได้ เราต้องยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเสียก่อน การจะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ เราต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวดให้ได้ก่อน การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเกิดปัญญาและมีแรงเดินหน้าต่อไป ไม่สำคัญว่าเราจะเจออะไรมา มันสำคัญที่ว่าเรามองมันยังไง ชีวิตของเราจะมีความสุขหรือมีความหมายหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีคิดและการตอบสนองของเราต่อเรื่องเรื่องนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ จุดมุ่งหมาย การข้ามพ้นตัวตน หรือการเล่าเรื่อง และผลลัพธ์ของชีวิตขึ้นอยู่กับหนทางที่เราเลือกเดิน สุดท้ายแล้วความรักคือคำตอบ ไม่ว่าจะเป็นการผูกพันกับคนอื่น การมีเป้าหมายในชีวิต หรือการก้าวข้ามเรื่องราวร้ายๆ ทุกอย่างล้วนมีความรักเป็นศูนย์กลาง ความรักทำให้เราอยากทำเพื่อคนอื่น และอยากเป็นคนที่ดีขึ้น รักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัว แต่คือการดูแลตัวเองให้ดีพอ เพื่อที่จะไปดูแลคนอื่นได้ หนังสือได้ย้ำให้เราแยกแยะระหว่างคำว่ารักตัวเองกับเห็นแก่ตัวให้ชัดเจน สองคำนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน การเห็นแก่ตัวคือการคิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลัก แต่การรักตัวเองที่ถูกต้องคือการดูแลหัวใจและร่างกายของเราให้ดี เพื่อที่เราจะสามารถส่งต่อความรักและความจริงใจให้กับผู้อื่นได้อย่างเต็มเปี่ยม เมื่อเรารักตัวเองเป็น เราก็จะสามารถรักผู้อื่นได้อย่างแท้จริง และมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น เป้าหมายสูงสุดของชีวิตคือการได้รักและได้รับความรัก ในตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้ได้ตอกย้ำความสำคัญของความรักผ่านคำพูดของวิกเตอร์ฟังเคิลจิตแพทย์ผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีที่บอกว่า รักคือจุดหมายสุดท้ายและเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดที่มนุษย์จะใฝ่ฝันถึง มนุษย์จะหลุดพ้นได้โดยผ่านความรัก และในความรัก ประโยคนี้สรุปแก่นแท้ของชีวิตที่มีความหมายว่าการได้รับความรัก และการใช้ชีวิตอยู่ในความรัก คือเป้าหมายอันสูงสุดที่มนุษย์สามารถไปถึงได้ชีวิตที่มีความหมายไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือซับซ้อน แต่มันคือการเลือกที่จะสร้างความผูกพันที่มีคุณภาพ ค้นหาจุดมุ่งหมายที่ได้ใช้ความสามารถของเราเพื่อคนอื่น มองไปให้ไกลกว่าตัวเอง แล้วรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และเลือกเล่าเรื่องราวชีวิตของเราในมุมมองที่สร้างสรรค์และเติบโต ในวันนี้ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นการทักทายขอบคุณพนักงานส่งของด้วยรอยยิ้ม หรือการวางโทรศัพท์ลงแล้วรับฟังเรื่องราวของคนในครอบครัวอย่างตั้งใจ การกระทำเล็กๆน้อยๆที่เรามอบให้คนอื่น คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความหมายที่ยิ่งใหญ่ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะมีความหมายหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองและตอบสนองต่อมันอย่างไร ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ